สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามนะคะในการแปลงไฟล์งบทดลองเวอร์ชันเดิม ก่อนหน้าเวอร์ชันสี่นะคะมาเป็นงบทดลอง เวอร์ชันห้านะคะตามวหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า อ่ะตอนนี้เราเตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้วนะเตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้วเปิดไฟล์มาค่ะของไฟล์เดือนพฤษภาคมสองห้าหกสี่ ที่มีการลงแยกประเภทเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดไฟล์เดือนมิถุนาสองห้าหกสี่ซึ่งเป็นไฟล์เวอร์ชันห้านะคะเพื่อรองรับในการแปลงไฟล์ ก่อนที่เราจะแปลงไฟล์เราจะต้องทำการกรอกข้อมูล ในส่วนของการกรอกข้อมูลเบื้องต้นตัวนี้ของไฟล์เดิมนะคะชื่อ เดิมไปไว้ในไฟล์ใหม่ก่อน ไปไว้ในไฟล์ใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็ยอดยกมาด้วย นะยอดยกมาที่จะเอาไปใส่ในงบรับจ่าย นะคะอย่าลืมก๊อปมาด้วย เปลี่ยนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ เป็นสามสิบ นะคะมิถุนายน สองห้าหกสี่นะคะเปลี่ยนเดือนด้วย เปลี่ยนเดือนเป็นมิถุนายนด้วยนะคะไฟล์พร้อมแล้วไปที่ Trial Balance ค่ะ Trial Balance ต้องเปิดตัวกรองตัวนี้นะคะให้แสดงทั้งหมด นะเปิดตัวกรองตัวนี้ให้แสดงทั้งหมดนะคะ Cash Flow เปิดตัวกรองให้แสดงทั้งหมด โน้ตเปิดตัวกรองให้แสดงทั้งหมดนะคะสำหรับโน้ต โฟกัสที่คอลัมน์สี่ นะคะคลุมที่คอลัมน์สี่แบบนี้แล้วก็เลื่อนไปซ้ายมือนิดนึงแล้วคลิกขวา นะคะยกเลิกการซ่อน นะคะคลิกขวายกเลิกการซ่อนเพื่อให้ คอลัมน์ A และ B ปรากฏมาแบบนี้นะคะเลื่อนขึ้นไปแถวที่ห้าค่ะเอาเคอร์เซอร์ค้างไว้แบบนี้เตรียมไฟล์นะคะเตรียมไฟล์ที่จะรองรับในส่วนของไฟล์เวอร์ชัน เดิมมาเวอร์ชันห้า แล้วก็กลับไปที่ไฟล์เดือนพฤษภาค่ะไปที่โน้ตเหมือนกัน ก่อนที่จะไปที่โน้ตไปที่ Trial Balance ก่อนนะคะต้องเปิดตัวกรองตัวนี้เวอร์ชันเดิมเขาจะเลือกว่าซ่อนนะเปิดตัวกรองเลือกทั้งหมดขึ้นมาก่อนนะคะกดตกลง Cash Flow ก็เปิดตัวกรองนะคะให้ซ่อนเนี่ยขึ้นมาให้ทั้งหมดก่อนแล้วก็โน้ตนะคะ เรียบร้อยแล้วมาที่แถวที่ห้าค่ะ มาที่แถวที่ห้านะลากยาวมาทั้งหมด เวอร์ชันเดิมนะคะจะต้องลากมาทั้งหมดถึง คอลัมน์ L อ่ะไม่ใช่คอลัมน์ J ค่ะคอลัมน์ J ลากยาวทั้งหมดมาแล้วก็กด Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรลง นะคะ ถึงแถวที่ เก้าร้อยสิบสี่ กดคัดลอกแล้วก็ไปที่ แปลงผังบัญชีเก่าใหม่ค่ะ ไปที่หมายเหตุงบรับจ่ายวางแบบ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นทุกอย่างต้องวางแบบ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วโฟกัสที่ คอลัมน์ N และคอลัมน์ O ค่ะ เราจะก๊อปคอลัมน์ N และคอลัมน์ O ตัวนี้นะคะ เลื่อนมาแล้ว Ctrl Shift ลูกศรลงนะคะ จะมียอดยกมาปรากฏให้ คลิกขวา นะคะ Copy แล้วก็ไปที่ไฟล์เดือนมิถุนายนนะคะ วางแบบ หนึ่ง สอง สาม สังเกตดูนะคะ ถ้าวางสำเร็จก็จะมีเครื่องหมายแดดขึ้นให้ นะ เสร็จแล้วคลุม A B และซ่อนค่ะ คลุม A B นะคะ แล้วก็ซ่อน ซ่อนแถวตัวนี้ไว้ นะ ไม่เห็นละ นะคะ เราก็จะได้งบรับจ่ายละ พองบรับจ่ายเสร็จแล้วนะคะ มาที่ไฟล์เดือนพฤษภา มาที่ไทยบาลานซ์ค่ะ หรืองบทดลอง นะ ไทยบาลานซ์หรืองบทดลอง มาที่แถว หก นะคะ เลื่อนไปหมดเลยจนถึงคอลัมน์ L นะคะ Ctrl Shift ลูกศรลง แล้วก็คลิกขวา Copy นะคะ คลิกขวา Copy ไปไว้ที่ผังบัญชีเก่าใหม่ของงบทดลองนะคะ คลิกขวา นะคะ วาง เห็นไหมคะ งบทดลองก็จะมีข้อมูลเดิมกับข้อมูลยกไป ให้เราก๊อปข้อมูลของคอลัมน์ O และ P นะคะ คอลัมน์ O และ P Ctrl Shift ลูกศรลง นะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ไฟล์เดือนมิถุนาของไทยบาลานซ์ในช่องของยอดยกมานะคะ ในช่องของยอดยกมาเท่านั้น อ่ะ คลิกวางเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของงบทดลองค่ะ เวอร์ชันห้า ยังไม่มีเลขบัญชีนะคะ ต้องก๊อปเลขบัญชีจากเวอร์ชันเดิม สองบรรทัดนี้ คลิกขวา Copy นะคะ เอามาวางไว้ในเวอร์ชันห้า ด้วย ใช้วิธีการคัดลอกนะคะ ไม่ใช้วิธีการพิมพ์นะ เพราะเดี๋ยวเว้นวรรคมันหายไปนะ แยกประเภทมันจะไม่โผล่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมาเปิดที่ Ledger ค่ะ หรือแยกประเภทนะคะ ไปที่ไฟล์เดือนพฤษภาที่ Ledger นะคะ ไอ Ledger เนี่ย ไอ Ledger เนี่ย ทำการนะคะ คัดลอกแถวที่ หก ทั้งหมด ถึงคอลัมน์ K แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันสาม มันจะมีอีกช่องหนึ่งตรงนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันสาม นะ ชื่อบัญชีนะคะ ไม่ต้องคัดลอกนะคะ คัดลอกถึงเฉพาะคงเหลือเท่านั้น จะเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม คัดลอกถึงเฉพาะคงเหลือนะคะ แล้วก็ Control Shift ลูกศรลง คลิกขวา นะคะ ไปที่แปลงไฟล์ ในส่วนของแยกประเภท ให้มาวางที่ลบแถวก่อน นะคะ เราต้องมาจัดระเบียบแถวของแยกประเภทก่อน ไปที่ลบแถวแยกประเภท แล้วก็คลิกขวา หนึ่ง สอง สาม วางค่ะ เสร็จแล้วมาโฟกัสที่ ชื่อบัญชีตรงปุ่มลูกศร นะคะ ชื่อบัญชีตรงปุ่มลูกศรเลือกไปค่ะ ให้กดเครื่องหมายถูกที่เลือกทั้งหมดออกและเลื่อนลงไปล่างสุดนะ เจอคำว่าว่างคลิกถูกที่คำว่าว่างแล้วกดตกลงค่ะ ก็จะเจอแถวว่างๆอยู่นะ ทำการคลุม Control Shift ลูกศรลง แล้วก็ลบแถวที่ว่างออกค่ะ ลบแถวที่ว่างเสร็จแล้วก็ไปเปิดที่ชื่อบัญชีเหมือนเดิมนะคะ ไปเปิดที่ ลูกศร นะ เลือกทั้งหมดแล้วกดตกลง นะคะ ตรงนี้มันจะออกอะไรมาเยอะแยะไม่สนใจนะ นะคะ ออกตรงนี้มาเยอะแยะไม่สนใจ นะคะ เราจะทำการ Copy แถวที่ หก ตั้งแต่คอลัมน์ A ถึง G นะคะ Control Shift ลูกศรลง แล้วก็ Copy ไปไว้ที่แยกประเภทตัวนี้เพื่อจะทำการแปลงไฟล์ นะคะ คลิกไปที่แยกประเภทแล้วก็คลิกขวา ในส่วนของตัวนี้ค่ะ แยกประเภทเดิมจะไม่มีคำอธิบายรายการ เห็นไหม แยกประเภทเดิมจะไม่มีคำอธิบายรายการ เพราะฉะนั้นแยกประเภทนะคะ ตัวใหม่เขาจะมีคำอธิบายรายการ เราจะต้องทำการกรอกคำอธิบายรายการไปนะคะ ทุกรายการ ยอดยกมานะคะ ไอตัวแรกจะเป็นยอดยกมาหมดนะ นะคะ ยอดยกมานะ ตัวนี้คือรายการตั้งหนี้นะคะ บันทึกรายการตั้งหนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกรายการตั้งหนี้ เราจะต้องกรอกแยกประเภททั้งหมดก่อนนะคะสำหรับเวอร์ชันเดิม ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ มีการตั้งหนี้ มีการจ่ายเงิน อันนี้จะเป็นบันทึกรายการจ่ายเงิน นะคะ บันทึกรายการจ่ายเช็คนะคะ อ่ะ พี่ขออนุญาต กรอกให้แค่นี้นะ แต่เราต้องกรอกให้ทั้งหมดนะคะ กรอกให้ทั้งหมดนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการ Copy ตั้งแต่คอลัมน์แถวที่ หก ของคอลัมน์ I J H I J K L M N นะคะ ไอตัวนี้แยกประเภทมันไม่สามารถที่จะกด Ctrl Shift ลูกศรลงได้ เราจะต้องเลื่อนไปที่แถวสุดท้ายก่อน นะคะ แถวสุดท้าย แล้วก็ แถวสุดท้ายที่มีข้อมูล Ctrl Shift ลูกศรขึ้น นะคะ แล้วก็ Shift แถวที่เราจะเลือก แล้ว คัดลอกนะคะ ไปไว้ที่ไฟล์เดือนมิถุนาใน Ledger ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการแปลงไฟล์ ลองไปเช็คดูที่แยกประเภทดูนะคะ เช็คดูที่แยกประเภท เวลาเราจะเล่นแยกประเภทนะ นะคะ สมมติเราพิมพ์ไปเงินฝาก กด enter ปุ๊บ นะคะ แล้วมันไม่เปลี่ยนให้ ให้ไปกดที่ชีตใดชีตหนึ่งก่อน นะ ให้แยกประเภทมันลืมนะคะ แล้วแยกประเภทจะกลับมาให้ ก็จะเป็นเงินฝากนะคะ เช็คดูค่ะ แยกประเภท เลือกนะคะ ให้เป็น นะคะ เลือกให้เป็นแสดง เห็นไหม เลือกทั้งหมดก็ได้ค่ะ มันก็จะแสดงรายการแยกประเภททั้งหมดให้ พร้อมแล้วค่ะ ไฟล์เวอร์ชันห้า ที่จะปฏิบัติตามวหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ ทีมงานครูหนอนน้อยคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ